โอ้ยเคสใหม่ลวดลายโบฮีเมียนมันสวยมากทุกคนดูดิ วัสดุดีมากและที่สำคัญคือมันบาง ใส่แล้วเหมือนจับมือถือแท้ๆเลยนะครับ ลวดลายนี่กินขาดนะครับ นี่คือเคสซัมซุงของ 25 Ultra ใครใส่ได้บ้าง 23 Ultra ก็ใส่ได้ 24 ก็ได้นะครับ 25 ก็ได้นะครับ มีในส่วนของตัวยกนูนครอบเลนส์กล้องมาให้นะเพื่อนๆ งานมันสวยนะครับ งานสวยสุดๆเลยนะครับ เวลาคุณวางนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงในแนวราบนะครับ มันยกนูนออกมาให้อย่างดีเลย และดูงานด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของการชาร์จนะครับ หรือ S Pen นะครับ ก็เป๊ะอยู่นะครับ และปุ่มกดหลายๆ คนเจอปุ่มกดไม่เด้งนะครับ ผมกดให้ดูนี่มันเด้งมันเด้งอยู่นะครับ ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ มีในส่วนของวงแหวน MagSafe ซ่อนมาให้ด้วยนะครับอ่ะไปแปะกันหน่อยว่าเวลาชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จได้ไหมนี่นะครับ แปะแล้วอยู่นะครับ และนี่นะครับมันก็ชาร์จได้นะครับ ต้องเอียงนิดหนึ่งนะของซัมซุงมันจะยาวที่กล้องนะครับ เคสตัวนี้นะครับนะลายโบฮีเมียนนะครับผมนะความชอบอย่างหนึ่งคือลวดลายมันทันสมัยนะครับ ดูเก๋ดูเท่ดูแพงนะครับนะแล้วก็ราคานะครับจับต้องได้ ผมคุยราคาพิเศษมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้เท่านั้นนะเนี่ยตรงเนี้ยเท่านั้นไปกดนะ